นะตอนนี้ เรามีแขกรับเชิญใหม่นะครับ นะครับผมเรา มีคณะท่าน นะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มาทำอะไรครับผม
มาถ่าย เอ็ม วี หมอปลา
ครับผม
เออ
ก็ถือว่าเป็นแวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนด้วย
แวะมา แวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องด้วยนะ
อืม ผมอยากจะให้ท่านฝาก ถึงประชาชนที่กำลังติดตามท่านอยู่ตอนนี้นะครับเราผ่านไลฟ์สดของช่องอ่า YouTube นะครับอยากให้
เออ
เรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนตอนนี้นะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้เราอยากให้พี่น้องเป็นยังไงครับผม
ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรอกนะอย่าไปห่วง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน
นะแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ไม่กดไลค์กดแชร์โดนอะไรครับผม
โดนแล้ว
โดนทุบนะ
ทุ่มในโพเดียมเลย
<laughs> ดูโมเดม ท่านท่านครับเอ่อประเด็นนี้ผมอยากจะถามท่านมานานแล้ว
อะไร
ตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่แล้วครับผม
ฮะ
เป็นหนี้เท่าไหร่แล้ว
เมื่อวานไปยืมเข้ามาสองร้อยห้าสิบแล้วก็เดี๋ยววันนี้ หมอปลาก็ไม่จ่ายค่าตัวไม่มีค่าตัวเดี๋ยวก็ต้องไป กู้ ไอ้หัวปิงปองอ่ะ
อืม
เอาไปใช้หนี้เขาอีก
ครับผม
อืม
แล้วแล้วที่กู้มาก่อนหน้านี้จะใช้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เหรอตอนนี้ใช้หมดแล้ว หมดแล้วนะอย่าห่วง
มี
นะครับ
ท่านมีทนายทีมทนายพร้อมดูแลหรือยังครับตอนนี้
มีมีมีครับมี
มีแล้วนะครับผมสนใจทนายอีกไหมครับ
อ่า เนี่ยจะเอาทนายเนี่ยไอ้อะไรนะ
ทนายเลยนะ
ทนายอะไรนะ
ทนาย ท่านท่านจำชื่อทนายผมนะทนายอะไร
ไอ้ทนายบ้านหมอปลาเนี่ยชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรอะไรชื่อชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะชื่ออะไร
ไอ
โดเรมอนโดเรมอน
้โดมิตะโดมิตะ
เอ
เออ
อเด้อไปกันได้ท่าน
โดมิตะนะ
นะ เสียงเสียงเหมือน
มีอะไรมี มีอะไรก็เดี๋ยวฝาก จะให้โดมิตะดูแลด้วย นะครับ
ได้ โอเคครับท่านขอบคุณขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่เป็นไงครับผมเมื่อสักครู่เราก็บอกเลยครับว่า เราได้ทำการนะครับสัมภาษณ์ท่านพระท่านลุงไปเรียบร้อยเลยครับผม เอ่องวดนี้
สวัสดีพี่น้องกกอกทุกคนครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะไป ที่กกอก นะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอ้โหลุงเข้ามาคนรถบ้าเลย